นี่บราวนี่ไอศครีม เฮ้ย ไปเดินโลตัสเอ็กเพรสมาแล้วเจอนะ เขาเขียนว่าบราวนี่ไอศครีมสตรอเบอรี่ แล้วก็มีโดนัทด้วยแหมทีแรกเห็นชื่อรู้สึกว่าน่าลองมาก แต่พอดูดีๆเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอ่ามันเป็นไอศครีมเพราะว่ามันมีไม้ไอติมอยู่เห็นป่ะ แล้วตอนเรากลับมาบ้านมันน่าจะโคลงเคงไปโคลงเคงมาครับ ไม้ไอติมมันหลุบเข้าไปอยู่ข้างใน เดี๋ยวดึงออกมาก่อนอึ๊บได้แล้ว เหมือนโดนหลอกว่ะ <laughs> โดนัทก็เหมือนกันนี่เปิดเปิดโดนัทออกมา นี่ไอติมโดนัทแน่ มันเป็นโดนัทปกติกับบราวนี่ทั่วไป ถือว่าผมชอบไอเดียเขาละกัน เอาบราวนี่มาเสียบไม้ไอติมกลายเป็นไอติมบราวนี่ฉลาดนะครับ เอาลองกินดูดีกว่าอืม เป็นบราวนี่แบบร่วนๆอ่ะ อืม เนื้อนุ่มเนื้อนุ่ม feel แบบเค้กช็อกโกแลตเคลือบสตรอเบอรี่อะไรอย่างงี้ อ่ะ เดี๋ยวลองนี้ด้วยดีกว่า โดนัทกลิ่นเนี่ยแบบโดนัทเลย แป้งโดนัทมาก อืม อืม อันนี้เป็นเนื้อโดนัทแบบโดนัทคลุกน้ำตาลอ่ะ รสชาติก็ธรรมดานะทั้งคู่เลย แต่ว่าหน้าตาน่ารักดี หยิบกินง่ายแล้วกัน นี่ อืม